ครับสวัสดีครับผมสวัสดีช่องลักษณ์อิเล็กทรอนิกส์ครับเครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อ่ะวันนี้นะครับอาจารย์นะผมก่อนที่เข้ามารับชมนะครับผมก็แจ้งลูกค้าก่อนนะครับผมร้านเราไม่มีระบบเก็บปลายทางนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ ก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกจังหวัดแล้วก็ เอฟ ซี พม่าแล้วก็ เอฟ ซี สปลาวแล้วก็ เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามผมนะครับวันนี้นะครับสินค้าที่เห็นอยู่นะครับอาจารย์นะครับอ่ะ มองมาเลยครับ นี่ครับเป็นดอก เอ็น ที เอช นะครับที่มาใหม่ครับแปดร้อยวัตต์นะครับผม อันนี้ผมจะขายพร้อมตู้เลยครับตัวนี้เป็นทำตู้เป็นระบบสามทางนะครับ นี่ครับแหลม K Power นะครับ เค สองหนึ่ง นะครับพร้อมปาก แปดคูณแปด นะครับ แล้วก็ ด้านด้านในครับมันจะเป็นสามทางเนี่ยอาจารย์นะครับผม นี่ครับ เป็นสามทางนะครับตัวนี้สามทางนะครับ เป็นสามทางนะครับผมอ่ะ ตัวนี้นะครับถ้าถ้าใครจะเอาเป็นพร้อมตู้พร้อมใช้งาน นะครับผม ตู้พร้อมใช้งานนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะแจ้งราคานะครับ เดี๋ยวแจ้งราคาแป๊บนึงครับอาจารย์ ครับผมแจ้งราคาให้นะครับก็ อ่ะตัวนี้ใบละ สามพันห้าร้อย ครับอาจารย์นะครับผม พร้อมใช้งานนะครับใบละ สามพันห้าร้อย นะครับผมพร้อมใช้งานนะครับ ใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่มีอยู่สองใบครับตู้มอนิเตอร์สิบห้านิ้วนะครับอาจารย์ เห็นอาจารย์ถามหาเยอะนะครับตู้สิบห้านิ้วมีมาไหมครับมีมาแล้วครับเป็นตู้ พี เอส เด้ออาจารย์มาสองดอกนะครับอ่ะมาดูตรงนี้กันแล้วกันครับผม นี่ครับ ที่เข้ามาวันนี้นะครับอาจารย์อันนี้ผมจะเจาะที่เข้ามาใหม่นะครับวันนี้นะครับ เอฟ เอ สามพันหกร้อย นะครับ เอฟ เอ สามพันหกร้อย นะครับผมตัวนี้ เอฟ เอ สามพันหกร้อย ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับผมสภาพสวยๆนะครับ เอฟ เอ นะครับตัวนี้นะครับผมครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวนี้กันบ้างครับผมนะครับ นี่ครับที่เข้ามาใหม่นะครับผมเป็น เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย ครับตัวนี้ เอ็กซ์ แอล หนึ่งพันสองร้อย ก็สภาพก็ถือว่าดูดีอยู่ครับใช้ได้อยู่นะครับตัวนี้นะครับผม นะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย นะครับผม ห้าพันห้าร้อย นะครับ ตัวนี้ ห้าพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็ ที่เข้ามาอีกตัวก็เป็นตัวนี้ครับผม นี่ครับ เอฟ เอ เข้ามาสองแท่นนะครับวันนี้ครับ เอฟ เอ เข้ามาสองแท่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ Vortex สามพันหกร้อย วี แซด นะครับตัวนี้นะครับผมสติกเกอร์ไม่มีนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับตัวนี้สติกเกอร์ไม่มีนะครับผมก็ ขายราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมราคานี้เลยนะครับผมนะครับ อ่านะครับก็มีประมาณนี้นะครับที่เข้ามาวันนี้นะครับผมก็ แล้วก็ อ่า เอ เค เอ เค ครับมาดู เอ เค นี่ครับ เอ เค ครับ สภาพสวยครับ เอ เค ครับสภาพสวยนะครับ ตัวนี้สภาพสวยเลยครับ เอ เค สติ๊กเกอร์ไม่ขาดนะครับนี่ครับ ก็มาดูใกล้ๆนะครับสติ๊กเกอร์ไม่ขาดเด้ออาจารย์นะครับตัวนี้เครื่องเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ยังไม่ขาดเครื่องเดิมจากโรงงานเลยนะครับผมฝั่งนี้ด้วยครับ นี่ครับ นี่ครับ สวยๆครับอาจารย์ตัวนี้สวยๆเลยนะครับผมสวยๆเลยนะครับตัวนี้ ท่านไหนที่หาอยู่นะครับผมก็ จัดไปครับราคา แปดพันห้าร้อย นะครับผม แปดพันห้าร้อย ครับผมตัวนี้ขับสิบแปดได้ข้ออ่าข้างละสองละสามได้อยู่นะครับตัวนี้ เอ เค สามพัน วี แซด นะครับ ที่เข้ามาวันนี้นะครับผมก็พรุ่งนี้ก็จะมี power เข้ามาอีกน่าจะเป็น เอฟ เอ นะครับที่เข้ามาอีก เอฟ เอ จะเข้ามาเยอะอยู่ครับนะครับท่านไหนที่หา power อยู่นะครับผม ก็ ฝากติดตามด้วยนะครับอาจารย์นะครับผมอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผม อ่านี่ครับ อันนี้ปลั๊กก็ที่เข้ามาก็เป็นตัวนี้ครับโฮนิก พันสามนะครับตัวนี้พันสามอันนี้ผมจะจอดที่สินค้าเข้าใหม่นะครับ พันสามนะครับตัวนี้ที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับอาจารย์ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่บางตู้ก็ติดมัดจำเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวผมพามาดูว่า ลูกค้ามัดจำยังไงนะครับ นี่ครับ อันนี้ลูกค้ามัดจำเรียบร้อยครับเดี๋ยวมารับวันที่สามนะครับผม มัดจำมาห้าร้อยนะครับผมก็มารับวันที่สามเดือนหน้านะครับแล้วก็ตู้ฝั่งนี้ด้วยครับผมที่จะเข้ามารับนะครับ ก็แจ้งตัวนี้ก่อนนะครับเห็นอาจารย์ จองตู้ผีเสื้อโรยี่นานแล้วนะครับผมติดต่อหาผมด้วยนะครับถ้าไม่ติดต่อกลับผมจะขายราคา จะขายราคาใหม่นะครับจะให้คนอื่นเลยนะครับเพราะว่านานแล้วนะครับผมมันเกินวันที่เข้ามารับแล้วนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ เพราะว่าผมต้องดันของเข้าอีกนะครับอาจารย์นะครับผมผมก็อยากเก็บไว้ให้นานอยู่นะครับแต่ มันมันเลยเวลาแล้วนะครับเกินเวลาแล้วติดต่อหาผมด้วยนะครับจะมารับวันไหนครับขอเป็นวันสุดท้ายที่อาจารย์จะเข้ามารับนะครับผมไม่งั้นผมจะขายราคาสี่ใบ ถูกๆเลยนะครับเพราะว่าอาจารย์มัดจำให้ผมพันหนึ่งแล้วแต่ถ้าอาจารย์ยังไม่เอานะครับผมก็จะขายราคาน้ำลงนะครับผมนะครับแจ้งลูกค้าก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ ตู้เอมังเกอร์นะครับ ใบละพันห้าก็เรียบร้อยครับมัดจำมา ห้าร้อยบาทนะครับผมนะครับ ก็มารับวันที่สามนะครับผมตัวนี้นะครับ ตัวนี้แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับตัวท็อปเลยนะครับ ของร้านวันนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับเรียบร้อยนะครับผมตู้เอ็มมาร์เกอร์นะครับติดมัดจำหมดเลยหกใบอ่ะ ซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับเดี๋ยวจะหาว่าเรา อ่าพูดไม่ตรงปกนะครับนี่ครับอาจารย์นะครับมัดจำแล้วนะครับคุณสนธยานะครับนวลคล้ายนะครับผมมัดจำหนึ่งหมื่นบาทนะครับโอนตังเข้ามาเรียบร้อยนะครับผมนะครับ ตัวนี้นะครับติดมัดจำแล้ว หนึ่งหมื่น บาทมารับวันที่สามนะครับตู้ยี่สิบเอ็ดนิ้วปิดการขายนะครับหกใบนะครับผม นะครับถ้าหลุดยังไงเดี๋ยวจะแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ ฝากด้วยกันแล้วกันนะครับอาจารย์นะครับท่านไหนที่หาสินค้ามือสองอยู่ลาดย่าอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับอยากได้สินค้าตัวไหนก็ ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับผมนะครับก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็ ตู้ก็จะทยอยเข้ามานะครับผมน่าจะเข้ามา ตอนช่วงเข้าพรรษาน่าจะเยอะนะครับผมช่วงนี้ก็ยังไม่มีของเข้ามาครับผมก็ ฝากติดตามด้วยนะครับผมร้านเล็กๆอยู่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะผมก็มีสินค้า อัปเดตเข้ามาตัวไหนเข้ามาก่อนก็ ทยอย ลงคลิปให้อาจารย์ได้ดูนะครับเผื่ออาจารย์หาอยู่นะครับผมบางทีอาจารย์ <laughs> ให้เกะไส้ในให้ผมดูหน่อยผมต้องกราบขอโทษด้วยอาจารย์นะครับผมบางทีมันก็มีเวลาบ้างบางทีมันก็ไม่มีเวลานะครับเพราะว่าหนึ่งทั้งขายของหน้าร้านสองทั้งสินค้าเข้าผมก็ต้องชำแหละนะครับผมชำแหละเพื่อจะมาคลิปให้อาจารย์ได้รับชมกันนะครับเผื่ออาจารย์ชอบตัวไหนก็ค่อยหยิบสอยกันไปนะครับผมก็ วันไหนที่ผมมีเวลาผมก็จะถ่าย ให้ดูนะครับผมก็ อยากทำให้ทุกอย่างครับแบบอยากทำให้อาจารย์ได้ทุกทุกอย่างนะครับทุกท่านนะครับแต่ผมทำงานแค่คนเดียวนะครับอาจารย์ผมทำไม่ทันจริงๆนะครับผมต้องขออภัยนะครับที่ ก็วันนี้นะครับก็ก็เข้าใจครับว่า อาจารย์จะดูไส้ในเนาะแต่ผมสินค้าเข้าอย่างนี้ครับอาจารย์เห็นไหมครับ อาล่าลากันเลยครับผมคือยังเก็บอะไรไม่หมดเลยนะครับบางที ของดันเข้ามาเยอะนะครับก็ต้อง พยายามเคลียร์ของดันเข้าไปก่อนเก็บของให้มันเรียบร้อยก่อนนะครับผมถึง จะมาถ่ายคลิปหรือจะมาแกะ ไส้ให้ดูนะครับบาง บางคลิปผมก็แกะไส้ในให้ดูหมดนะครับบางคลิปก็ไม่ได้แกะนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยสิ่งไหนที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับมัน เอ่อเขาเรียกว่า มันไม่ทันใจอาจารย์ผมก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมก็คลิปนี้ก็ฝากอีกหนึ่งช่องทางนะครับผมร้านลักอิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับผมคลิปนี้ก็ ท่านไหนที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกคนกันแล้วกันนะครับผมก็ วันนี้มีสินค้าเข้านิดหนึ่งนะครับก็เอาลงคลิปเหมือนเดิมนะครับอาจารย์ตัวไหนเข้ามาใหม่ผมก็ลงคลิปไปเรื่อยๆนะครับผมก็ฝาก ติดตามด้วยนะครับผมร้านลักอิเล็กทรอนิกส์เครื่องเสียงมือสองจังหวัดบุรีรัมย์คลิปนี้ก็สวัสดีครับ